สวัสดีครับ ปีใหม่แล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ปีที่แล้วมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย หวังว่าผู้ชมจะรู้ทันข่าวสารบ้านเมือง ในประเทศและก็นอกประเทศมากขึ้น และก็มีวิจารณญาณมากขึ้น แอดมินก็ยังเหมือนเดิม จะเสนอข่าวตามจริงต่อไป ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วย ยอมรับว่าแอดมินก็ท้อเหมือนกัน ที่ต้องต่อสู้กับพวกปั่นข่าว แต่ว่าอย่างไรก็ต้องสู้ต่อไปตามแนวทางของเราที่มี หลังจากประธานาธิบดีซีเรีย บาชาอัลอาซาดลี้ภัยไปยังรัสเซีย และก็อยู่สบายดีที่นั่น ในประเทศซีเรียก็ถูกฝ่ายต่อต้านเข้าบริหารงาน อธิบายเพิ่มเติม ซีเรียมีหลายกลุ่มที่ลุกขึ้นมาสู้กับรัฐบาลของบาชาอัลอาซาด ซึ่งอาซาดเป็นชาวชีอะห์ซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อย ส่วนคนกลุ่มมากก็คือซุนี และซุนีมีหลายกลุ่ม และยังมีชาวเคิร์ดอีก กลุ่มที่ไปเป็นรัฐบาลของซีเรียอยู่ในตอนนี้ก็คือชาวซุนีที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกี แต่ก็ยังมีชาวซุนีอีกกลุ่มที่ยังมีกำลังอยู่ และก็พร้อมขึ้นมาชิงอำนาจทุกเมื่อ ก็คือกลุ่ม ไอ เอส แน่นอนว่ารัฐบาลซีเรียปัจจุบันไม่แข็งแรงพอที่จะดูแลซีเรียได้ ต้องได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ ตุรกีช่วยอยู่แล้ว รวมถึงสหรัฐอิสราเอลก็ต้องช่วย ตอนนี้รัสเซียอิหร่านถอยออกไปแล้ว แต่ว่าในซีเรียยังมีหลายกลุ่มที่อยู่นอกเหนืออิทธิพล ตุรกีช่วยกลุ่มที่ไปเป็นรัฐบาลของซีเรีย สหรัฐช่วยชาวเคิร์ดไม่ให้ตุรกีเข้าปราบปราม อิสราเอลจัดการกองกำลังที่อิหร่านหนุนในซีเรีย ดูเหมือนจะจัดการได้แล้ว แต่ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือกลุ่ม ไอ เอส จริงๆ ไอ เอส ถูกปราบปรามไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หมด กลุ่ม ไอ เอส มีอุดมการณ์ก็คือ ต้องการให้ตะวันออกกลางปกครองแบบรัฐคอลิฟะห์ก็คือใช้กฎหมายตามความเชื่อ และผู้นำต้องมาจากเชื้อสายของนบีมูฮัมหมัดแบบโดยตรง ก็คือกาลิบเท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างจากอิหร่าน ที่ต้องการให้ตะวันออกกลาง ปกครองใช้กฎหมายตามความเชื่อ และผู้นำก็คืออายาโตเลาะห์ที่ไม่จำเป็นต้องมาจากเชื้อสายโดยตรงจากนบีมูฮัมหมัด คิดไม่เหมือนกันนะครับ แม้ว่า ไอ เอส เป็นซุนีเหมือนกันกับอียิปต์ จอร์แดน คูเวต ซาอุ บาฮาเรน ยู เอ อี โอมาน แต่ว่าประเทศอาหรับเหล่านี้ก็ไม่ต้องการ ไอ เอส เพราะว่าจะไปล้มการปกครองในปัจจุบันของเขา สรุปคือ ไอ เอส จะจัดตั้งจักรวรรดิใหม่ขึ้นมาแบบสุดโต่ง จึงต้องปราบปราม โดยเฉพาะนิกายซุนีอย่างจอร์แดน คูเวต ซาอุ โอมาน บาฮาเรน กาตาร์ ยู เอ อี แม้ว่าจะนิกายเดียวกัน แต่ก็ไม่เอา ไอ เอส ต้องพยายามจับใจความนะครับ การที่ ไอ เอส โตขึ้นมาได้ในซีเรีย เพราะว่ามีชาวซุนีอยู่เยอะ ถูกกดขี่จากชีอะห์ของอัสซาดมานาน ส่วนรัฐบาลปัจจุบันของซีเรีย เป็นซุนีสายตุรกีก็ไม่เอา ไอ เอส เหมือนกัน ไอ เอส ก็พยายามเข้าไปจอร์แดน ซึ่งก็เป็นนิกายซุนนีเหมือนกันอยู่แล้ว ซึ่งจอร์แดนเป็นประเทศที่มีกองกำลังต่างชาติอยู่เยอะ ก็เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ มีฐานทัพของสหรัฐอยู่ด้วย แต่ว่าล่าสุดกลาโหมของฝรั่งเศสประกาศว่าได้ดำเนินการโจมตีกลุ่ม ไอ เอส ในซีเรียตอนกลาง โดยส่งเครื่องบินดาโซ rafale กับโดรน mq เก้า Reaper ไปปล่อยอาวุธใส่เป้าหมายเจ็ดจุดของ ไอ เอส หลายคนสงสัยว่าฝรั่งเศสมาได้ยังไง ก็เพราะฝรั่งเศสต้องการมีอิทธิพลในตะวันออกกลาง ต้องการมีบทบาท จริงๆฝรั่งเศสกับตุรเคียไม่ลงรอยกัน ตุรเคียเข้ามามีบทบาทในซีเรีย ฝรั่งเศสก็ตามมาด้วย ก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสยังไม่มานะครับ ช่วงหลังมาฝรั่งเศสขาย rafale ในตะวันออกกลางเยอะขึ้น ข้อดีของ rafale คือ มีอาวุธของฝรั่งเศสที่อนุญาตให้ใช้ทุกกรณี ไม่เหมือนกับของสหรัฐที่มีข้อจำกัดในบางเรื่อง ประเทศในตะวันออกกลางไม่น้อย ที่หันมาใช้ rafale เป็นกำลังเสริม เผื่อมีปัญหากับสหรัฐที่ไม่อนุญาต แม้ว่า rafale จะตัวเล็กบรรทุกได้ไม่เยอะ แต่ก็มีอาวุธทันสมัยพอได้ ครั้งนี้ rafale โจมตี ไอ เอส ใช้สนามบินของจอร์แดน แน่นอนว่าได้รับการอนุญาตจากจอร์แดน จริงๆในจอร์แดนมีฐานทัพของสหรัฐอยู่ แต่ว่าฝรั่งเศสคงอยากแสดงพลัง เลยขอใช้ rafale โจมตี อยากมีส่วนร่วม ผลงานก็ออกมาใช้ได้ ซึ่ง rafale ถนัดโจมตีภาคพื้นอยู่แล้ว ไม่ถนัดขับไล่มากนัก ในซีเรียยังมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ มันไม่จบง่ายๆ มีหลายกลุ่มมาก ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ